บุญของแผ่นดินไทยพ่อหลวงบันดาลให้ที่ใดยุ้งฉางมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่า ทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเมืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวินของชนชาวไทย อุ่นใจไพร่ฟ้า พระบุญญาเกริกไกรภูมิพลมหาราชา ภูมิใจไทยรวมร้อยหัวใจรวมไฟรวมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินถิ่นนี้ยิ่งใหญ่ ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยยกย่องเทิดทูนพระเหนือเกล้า สรานงานงามหาไทยสุขล้ำสมยิ่ง เทิดแพรวพิพัฒน์เทพไทยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล องค์สุริศรีนี้คำสอน ปกครองอย่างทรงพระเมตตา ที่ดาวประชาทุกร้อนใดๆคลายลาโอภาเป็นดังฝน กับไฟ ภูมิใจไทยรวมร้อยหัวใจรวมไฟรวมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินถิ่นนี้ยิ่งใหญ่ ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิ
สัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน เรียนจบหนูจะกลับมาพัฒนาบ้านของหนู
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ เทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไรที่เกินท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ ขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง น้ำหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตาตรม นำพาเพื่อลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธาแรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ไม่ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่งในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธาแรงกล้าอยู่ในหัวใจ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง ผิดหวัง
น้องครับ ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
เมื่อมายุสิบเก้าพรรษาช่วยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ
น้องครับ ขอเสียงน้องหน่อยครับ
หกสิบห้าปีทำเพื่อราชด้วยไทยทั้งชาติโอ้คอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการครองราชย์อันยืนยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์ท่าน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครคำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน มหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เหนือบัลลังก์ราชัน ใต้ไตรรงค์ธงไทย โลกระบือลือไกล กษัตราผู้เปรียมน้ำพระทัย ผู้ครองแผ่นดิน นี้ พระทรงคอยปัดเป่า ทุกข์และความกังวล ล้อมดวงใจปวงชน เริงรังพระนามภูมิพล มหาราชไทย
โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสีไปแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้ หนึ่งเดียวนี้ King of King King of King ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักโดยธรรมโดยแท้จริง King of King King of King ราชันผู้ยิ่งใหญ่ กองไฟทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of King เย็น ยั่งยืนสืบไป โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสีไปแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้ หนึ่งเดียวนี้ King of King King of King ปกครองไทยฟ้าด้วยความรักโดยธรรมโดยแท้จริง King of King King of King ราชันผู้ยิ่งใหญ่ โลกไว้ทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระที่นำให้มีใจรักและสามัคคี King of King King of King King of King
นะคะได้ดีมากๆเลยนะคะอย่าลืมว่าพรุ่งนี้วันพ่อแล้วอย่าลืมทำความดีเพื่อพ่อพ่อของเราพ่อของแผ่นดินนะคะวันนี้อย่าลืมทำการ์ดไปกราบคุณพ่อของเรา ห้าธันวาวันพ่อก่อเกิดสุข สร้างเสริมลูกเผ่าไทยขยายผล ลูกขอกราบแทบเท้าเอามงคล ลูกทุกคนรักพ่อขอแทนคุณ พ่องานหนักลูกประจักษ์ในดวงจิต ขออุทิศกายใจสนับสนุน ไทยทุกคนเคารพพ่อผู้การุณ ขอเนื้อบุญจงบันดาลผสานใจ ทั่วแผ่นดินถิ่นแคว้นทางสดใส ทั่วแผ่นดินถิ่นแคว้นแดนเหนือใต้ ทรงห่วงห่วงใยเสริมสร้างทางสดใส ให้รักน้ำรักดิน สินทรัพย์ไทย ขาดสิ่งใดก็ไร้ค่าพาเศร้าตรม เมื่อดินดำน้ำชุ่มภาคภูมิจิต สร้างชีวิตเสริมชีวาพาสุขสม สุขภาพดีทั่วหน้าธันวาคม ท่านดั่งพรหมพดุงไทยเกรียงไกรเอ่ยขอให้ทุกคนมีความสุขในวันพ่อนะคะอย่าลืมบอกรักพ่อและบอกรักทุกๆวันนะคะขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะคะ น้องๆป หนึ่ง.